สวัสดีครับนะครับ ในเช้าของอีกวันไม่ใช่เช้าแล้วตอนเที่ยงแล้วประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงนะฮะ มีเรื่องเสีย self อยู่หน่อยนึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง เสีย self เสีย self อะไรนะ ก็ เหมือนวันนี้ผม ครั้งที่แล้วผมเคยยื่น ขอ เงินประกัน การใช้ไฟมาใช่ไหมครับผม โดยเอกสารที่ผมยื่นไปเนี่ยก็มีหลักฐานการซื้อขายบ้านนะครับผม แล้วก็ สำเนาบัตรประชาชนเราแล้วก็ ตัวหมายเลขการใช้ไฟอืม ก็ตอนแรกระบบเขาให้ยื่นไปเท่าที่เรามีอยู่ก่อนนะครับ ก็คือความเป็นเจ้าของบ้านของเราอ่ะเพราะเรามีหลักฐานการซื้อขายเราก็จะเป็นเจ้าของบ้านของเราอยู่ว่าบ้านหลังนี้นะเราซื้อขายมานะประมาณเนี้ย เราซื้อมาต่อจากอืม แล้วก็ <coughs> ตัวของ เราเป็นเจ้าของบ้านณปัจจุบัน ตัวของ หมายเลขผู้ใช้ไฟ หมายเลขผู้ใช้ไฟเนี่ยเพราะว่าเป็นของผู้ใช้ไฟคนเก่า นึกภาพออกไหม ผู้ใช้ไฟคนเก่าก็คือ คนแรกที่เขาซื้อบ้านล่ะ ไม่ว่าราย ถ้าคนที่เป็นรายแรกนะครับรายแรกที่ซื้อบ้านก็ต้องมีหลักฐานของเจ้าของคนแรกที่เขาไปขอ ขอหม้อไฟไว้อะ คือถ้าตีง่ายๆผมซื้อบ้านหลังนี้เป็นคนที่สาม ผมต้องได้หลักฐานการ โอนกรรมสิทธิ์ ของเจ้าของคนแรก หรือคนที่เป็นคนที่ไปขอไฟแล้วกันง่ายๆคุณจะซื้อคนที่สองที่สามคนที่สี่ก็แล้วแต่แหละแต่คุณต้องมีหลักฐานของการซื้อ ของเจ้าของคนแรกโอนมาให้คุณ ถึงคุณจะสามารถขอเงินประกันการใช้ไฟได้ พูดง่ายๆคนที่จะได้ <coughs> ได้เงินประกันใช้ไฟก็ต้องเป็นเจ้าของที่ไปขอ ตู้ อืมไปขอไปจ่ายไปจ่ายเงินประกันน่ะนะครับ คนนั้นนะถึงจะ มีสิทธิ์รับ นะครับถ้าไม่มีหลักฐานการโอนกรรมสิทธิ์ ของคนที่ไปขอ คนแรก หมดสิทธิ์ครับไม่ต้องไปทำอะไรเลย วันนี้ผมก็ส่งเอกสารพวกนี้เข้าไปแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไปไปไปเช็คที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูเก็ตแล้ว คือก็เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาว่าก็คือยังไงคุณต้องมี หนังสือโอนกรรมสิทธิ์ของ เจ้าของคนแรกคือคนที่เขาไปยื่นขอ นะหม้อไฟนั่นแหละนะครับถ้าพูดแทนชาวบ้านไปยื่นขอหม้อไฟคนนั้นแหละ ถึงจะได้เงินประกันคืน ถ้าไม่มีหลักฐานจากคนนั้นคือจบ มันเลยเซ็งไง เซ็งเซ็งเงี้ยวไงเซ็งเงี้ยวเพราะ <laughs> เอ่อผมเป็นคนซื้อบ้าน ผมซื้อบ้านมือสองนะซื้อเป็นคนที่ที่สามแล้วล่ะนะเป็นรายที่สามเจ้าของคนแรกผมไม่รู้จักด้วยว่าเป็นใคร และไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่มีเบอร์ติดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นน่ะคือเราจะไปค้นหา ก็เสียดายงั้นเงิน สองพัน นะครับตอนนั้นเป็นหม้อที่บ้านใช้อยู่ก็คือ สิบห้าแอมป์ เงินประกันอยู่ที่ประมาณ สองพัน เพราะว่าเราตามความรู้สึกเราก็เราซื้อบ้านมาแล้วเราซื้อหม้อซื้อบ้านซื้อทุกอย่างซื้อสิทธิ์มาแล้ว เราสมควรที่จะได้ความรู้สึกของตัวเรานะแค่นั้นเองเพราะบ้านหลังนี้มันไม่ได้ซื้อแต่ตัวบ้านไง มันซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อหม้อหม้อแปลงไฟก็ต้องซื้ออะไรที่มันติดอยู่ที่เขาก็คือซื้อมาหมดอะ สิทธิ์น่าจะได้คนณปัจจุบันณตอนนี้ ถ้าคุยกันง่ายๆอะ แต่กลายเป็นว่า มันไม่ได้เพราะว่าเขาต้องว่าต้องได้ใบโอนกรรมสิทธิ์จาก เจ้าของคนแรก เจ้าของคนแรกไปไหนแล้วครับท่าน ผมไม่รู้เขาหายไปไหนแล้ว ไม่เคยรู้จักตัวไม่รู้จักหน้าไม่รู้จัก รู้จักแต่ชื่อเขาใช่ เออรู้จักแต่ชื่อเพราะว่า อ่า หมายเลขการใช้ไฟเป็นชื่อเขาอยู่เราไม่ได้ไปโอนไง เข้าใจไหม ก็ไม่ได้ไปโอนปั๊บก็กลายเป็นว่า เพราะเราติดต่อเขาไม่ได้ ก็ทำอะไรไม่ได้รอนะเขาบอกไม่ได้สินะครับเพราะว่า ไม่ได้อะเอาง่ายๆโอเคต้องสละไปแต่รู้สึกเสียเซลล์ไงถ้าเกิดว่าหน่วยงานราชการมันง่ายๆก็คือ อ้าวตอนนี้คนณปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่ใช้อยู่ก็มันต้องเป็นสิทธิ์ของคนปัจจุบันใช่ปะ ตามความคิดของคนทั่วไปอ่ะเพราะเรามีหลักฐานการซื้อขายชัดเจนว่าเราอ่ะซื้อขายบ้านหลังนี้ณปัจจุบันนี้คือเราเป็นเจ้าของแค่นั้นเอง มันก็น่าสมควรพอแล้ว ที่จะเป็นหลักฐานในการ ได้เงินคืนอะไรประมาณนี้ แต่นี้มันไม่ได้มันไม่ได้ก็โอ้โห เสีย self นะครับ เสีย self เสียเวลาเสียความรู้สึกนะฮะแต่โอเคก็ต้องยอมรับการ ตามกติกา เพราะว่ามันได้อย่างนั้นก็ต้องยอมรับอย่างนั้น ผมไปเช็คแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่มีใบโอนสิทธิ์ของเจ้าของคนแรกที่ไปขอไว้ก็คือหมดสิทธิ์ทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ นะก็ตามนั้น เงียวเงียวเลยฮะก็นะฝากไว้ถึงเพื่อนๆนะกันว่ายังไงก็ต้องหาคุณต้องหาเจ้าของคนแรกให้ได้อะ ถ้าคุยกันตาม standard เลย คุณต้องมีเจ้าของคนแรก ถ้ามีเจ้าของคนแรกปุ๊บ ผ่านครับท่าน นะมีเจ้าของคนแรกคือผ่าน ก็จัดไป มีปัญหา <laughs> ถ้าเจอเจ้าของคนแรกได้คือโอเคเลย ถ้าเขายังอยู่นะเขาไม่ได้หายไปไหน ย้ายอยู่จังหวัดไหนแล้วเนี้ย ต้องขอใบโอนเขาได้เนี่ยก็ก็สามารถได้เงินคืนแต่ถ้าไม่ไม่ไม่เจอเนี่ยคือจบข่าวเลย นะครับผม ของผมคือเจ้าของคนแรกผมไม่รู้จักหน้าตาไม่รู้จักตัวเขาเลยนะเพราะว่าบ้านที่ผมซื้อมาเนี่ยตอนนี้ผมซื้อบ้านมา ประมาณสี่ปี นะครับสี่ปีซื้อจากเจ้าของคนที่สองนะสี่ปีบ้านหลังนี้อายุเขาเป็น เป็นสิบปีแล้วนะ เจ้าของที่สองเขาอยู่สักสองปี ใช่ไหมฮะ คราวนี้ก็นั่นแหละครับเหมือนที่บอกแหละ ไม่รู้ว่าเจ้าของคนแรกอ่ะหายสาบสูญย้ายไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้ติดต่อกับเขาไง เราติดต่อซื้อบ้านจากเจ้าของคนที่สอง แล้วมันจะรู้ไหมว่าเจ้าของคนแรกอยู่ไหน อ่ะบ่นเรื่องเดิมโอเคครับก็เป็นข้อมูลนะ ยังไง ถ้ามันเล็กน้อยมันก็นิดหน่อยนะอ่าห้าร้อยสามร้อยอะไรพวกนี้ นี่สองพันก็สองพัน สองพันนะท่านไม่ใช่สองบาทสองพันนี้ใช้จ่ายได้เยอะเลยมันเลยรู้สึกเสียดายนิดๆแต่ก็ต้องทำใจยอมรับเพราะว่า ไม่ไปค้นหาไปสืบว่าเจ้าของคนที่คนแรกอยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้ดิ แล้วไปเอาขอใบโน่นใบนี้โอ้ลำบากมากอย่าเลยพอ โอเค ก็เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆคนอื่นนะก็ เผื่อใครมีปัญหา คล้ายๆกับผมนะครับก็จะได้ หรือใคร มีข้อมูลดีๆแบ่งปันกันได้ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะเพราะเงิน สองพัน ก็เสียดายแต่ที่ผมไปเช็คมากับเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูเก็ตนะเขาก็แจ้งมาอย่างนี้เลยคือถ้าไม่มีใบโอนกรรมสิทธิ์นะครับจากเจ้าของคนแรก คนแรกที่ไปเอาเอา มกมอกไว้หรือไปจ่ายเงินค่าประกันไฟไว้ หมดสิทธิ์ครับท่านหมดสิทธิ์ ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องยอมเสียสละไปโอเค เดี๋ยว วันนี้เติมน้ำมันสักหน่อยแล้วเมื่อวานออกไปตลอนตลอนก็ เสียน้ำมันไปเกือบครึ่งถัง วันนี้จะไปเติม บี สิบ อีกแล้วครับท่าน ว่าจะได้สัก กี่ลิตรนะครับ จะไปเข้าปั๊มกัน วันนี้ ดูก่อนว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรอย่างไร ก็นะ มัน หาสถานที่ท่องเที่ยว ปัญหาคือสถานที่ท่องเที่ยวมันอยู่จังหวัดอื่นๆทั้งนั้นเลย <laughs> ที่เราอยากไปเที่ยวอยากไปแค้มป์ปิ้งกัน โอ้ยตรงนี้มีปั๊มด้วยผม วิ่งเลยละไม่เป็นไรละ ไปปั๊มใหม่ โอ้ตรงนี้มีปตทด้วยผมไม่รู้เขาเขาเปิดแล้วไงวิ่งเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปไปใส่ปั๊มหน้า อืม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  อ๋อใส่ปั๊มหน้าแล้วกัน นะครับ วนโอ้ถ้าใส่ปั๊มหน้าวนสักรอบเนาะ หรือไปใส่ปั๊มอื่น ใส่ปั๊มหน้าแล้วกันไม่เป็นไรครับ ตั้งใจ ตั้งใจจะใส่พอชอชอ บี สิบ อ่ะอยู่ฝามือ ซ้ายมือเมื่อกี้มีปั๊มปตทอยู่นะครับแต่ว่าเขายังไม่เปิดเมื่อ วันนี้ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ทันสังเกตอ้าวก็เปิดแล้วนี่นา การว่าวิ่งเลยเลย เติมสักหน่อยน้ำมัน น้ำมันถูกๆก็เติมเติมไว้ โอเค ชื่อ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  พอชาชา นะครับ เดี๋ยวเข้าผมเข้าปั๊มเข้าห้องนงห้องน้ำ หลายๆอย่างจัดการให้เสร็จ <laughs> สิบห้าบาทหกสิบแปดสตางค์นะครับวันนี้ที่เห็นป้ายแดงกันเลย บี สิบ ปุ๊บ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  ใช่ บี สิบ บี สิบ เอา บี สิบเต็มถังครับ
บีสิบเต็มถังนะคะ
ตอนนี้ก็มาเติม บี สิบ อีกแล้วนะจ๊ะ สิบห้าบาทนั่นป้ายชัดเจนเลย บี สิบ อ่าสิบห้าบาทหกสิบแปดนะ เติมตักเต็มถัง จะกี่บาทนะเพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่เลยครึ่งถังก็มานิดนึง นะครับเลยครึ่งถังมานิดนึง ตอนนี้ได้สิบสองลิตรแล้วนะครับสิบสองลิตร สองร้อยกว่าบาทแล้ว น่าจะได้กี่ลิตรไม่รู้เดี๋ยวเอาเต็มถัง ก็น้ำมันยังไม่ลดไปเยอะหรอกแต่เมื่อกี้มันลดไปประมาณขีดกว่าๆใช่ไหม อ่า สามร้อยกว่าบาทเองอ่ะ โดยเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวเอาเต็มถัง สิบเก้าลิตรยี่สิบลิตร
สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ มี Blue Card ไหมคะ
สามร้อยยี่สิบเองประมาณยี่สิบลิตรนะครับได้มายี่สิบลิตร เต็มถังอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปแวะปั๊มสักหน่อย ครับ โอเค เดี๋ยวว่าจะเข้าห้องลงห้องน้ำ อะไรสักหน่อยแน่นะครับ โอเค เบื้องต้น ได้เติมมาเมื่อกี้ประมาณสามร้อยยี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบบาท ได้ประมาณยี่สิบลิตรโอ้ยผมวิ่งใช้น้ำมันไป เกือบยี่สิบลิตรนะเมื่อเมื่อวานเมื่อวานหรือเปล่า ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็นะ อัปเดตกันเรื่อยๆนะใช้น้ำมันตอนนี้ก็ บี สิบ ก็ มันที่ผมบอกแหละ บี สิบ คุ้มคุ้ม เพราะว่าคัน บี สิบ ต่างกับ บี ยี่สิบ อยู่แค่หนึ่งบาทก็ใช้ บี สิบ คุ้มกว่า นี่ไม่ได้ไปไกลนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไปทำธุระส่วนตัว ซื้อโน่นซื้อนี่ นิดๆหน่อยๆ นะครับ เข้าห้องน้ำห้องน้ำโอเคนะครับเดี๋ยวไปกันต่อว่าวันนี้ จะได้ทำอะไรกันยังไงโอเค เหมือนเม้าท์มอยกันหน่อยนะครับผม ดูกันต่อนะจ๊ะ